จำกัดค่ะเอ้ยไม่เออจำกัด
จำกัดแล้วนะ
เปิดเข้าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ เอาเอาเข้าวอลด้วย
อ้าวเหรอซูเมอร์คุณไม่ได้อยู่นี่เหรอ
เนี่ยขับมา
ที่ขับมาเนี่ย
ต้องนะ ต้องมีแค่นิดเดียวพอ
Jingle bell, jingle bell,
ไม่มีไอ้นั่นอ่ะอันเมื่อวานอ่ะ
jingle all the way. High and wide, jingle bell, jingle bell, hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
หนึ่งนะ
Long and wide, jingle bell,
เก่งมากๆค่ะ
เลยนี่ นะวันนี้รายการเราไม่ต้องมีเปิดเพลงนะคะ น้องๆมาร้องให
ใช่ค่ะ
้
ร้องกันสดๆแบบนี้นะคะสำหรับ Santa Kids นะคะ ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ News Variety นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยดิฉันสุกัญญารุ่งขันดีค่ะ
และดิฉันกัญญารัตน์พิมพ์สวัสดิ์นะคะไปพูดคุยกับน้องๆกันมาคน
ค่ะ
ซานต้าคลอส
แรก ถือไมค์อยู่หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
After ครับ
หรอชื่อจริงล่ะ
After
ชื่อจริง
เอฟเฟกต์ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
จำไม่ได้
after อย่างเดียวก็ได้ลูกอ่ะ
After เรียนอยู่ที่ไหนคะ
สะพานใหม่
อ๋
เออเอา
ครับ
อ
มาคนที่สอง
ค่ะให้ไมค์เพื่อนหน่อยลูก
แบ่งไมค์เพื่อนหน่อย แบ่งไมค์เพื่อนหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
น้องหมวยอ่ามาคนต่อไปเลยค่ะ
น้องหมวย ค่ะ
ชื่อแบมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาแบ่งไมค์ให้เพื่อน ชื่ออะไรคะ
พีครับ
น้องพีคอ่ะคนต่อไป
ต่อเนื่อง
ชื่อมุกกี้ค่ะนามสกุลเอสเตล่ามุกตาพาดิ
มุกกี้ โอ
โอ้เลิ้ ศอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธามเพชรรุ่งสกุลอายุแปดขวบ น้ำหนักยี่สิบสี่กิโลกรัม
ส่งเข้าประกวดนะคะ
ดี ดีมากลูกมา
ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะรวมไปถึงคุณพี่ด้วย
ค่ะสวัสดี อ่าคุณพี่ด้วยคุณพี่คุณพี่ดูแลน้อง
ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้จัดกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
คุณดิษ
อ่า
คุณ
รา
ดิศราพรอิสรางกุลวิทยาค่ะ
อิสราพร ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดมา แปด ปีแล้ว อันนี้ปีที่แปดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ละปีกิจกรรมต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างไหมคะ
ก็แต่ละปีเราก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือจะเอารายได้จากที่น้องๆสมัครประกวดเนี่ยค่ะไปทำบุญนะคะ
ชื่อนะเสมอ หาไอ้ที่ ใส่ดีไหมมันเงียบ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะมอบเนี่ยเราจะให้เขาเป็นตัวแทนค่ะเขาจะได้รู้สึกเหมือนกับว่ามีส่วนช่วยเหลือสังคมได้ตั้งแต่เยาว์วัยอย่างเงี้ย
เมื่อวานอ่ะไอ้ที่ประกาศสีแดง
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆปีล่าสุดนี่เราเอารายได้ไปช่วยทำวีลแชร์ให้สัตว์พิการค่ะ
อืม ค่ะประกวดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ประกวดใช่ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะผู้ชนะคือ
ไหนไหนไหนใครได้รางวัลชนะเลิศ
ผู้ชนะยกมือสิคะ
ยกมือค่ะ
นะน้อง
ค่ะน้องทามกับน้องหมวย
อ๋
น้อง
ค่ะ
อ
ทำกับน้องหมวยอ๋อเป็นยัง
ค่ะ
แต่
ไงบ้างดีใจไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันประกวดหนูต้องแสดงอะไรไหมคะ ต้องมีความสามารถพิเศษไหม ไม่ต้องเลย
แล้วน้องหมวยล่ะวันวันประกวดมีเล่นอะไรไหมคะ
ต้องร้องเพลงไหม ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี
อันนี้จะเป็นการเดินโชว์ความน่ารักสดใสค่ะ
ดู
เราจะเน้นว่าให้เด็กอ่ะน่ารักสมวัยของเขา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ คือชุดนี่ก็อาจจะไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่คุณพ่อคุณแม่จัดเต็มมาเลย แล้วก็มีรางวัลสร้างสรรค์การแต่งกายค่ะ
ค่ะ
ปีนี้น้องแบมได้
อืม
แต่อันนี้พอดีจริงๆชุดเขาจะอลังการกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เก็บหางไปแล้วจะเป็นนกยูงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็เลยได้เลยอ๋อ
ได้เลยค่ะ
ค่ะมาแล้วหลังจากนี้ไปต้องทำอะไรต่อคะ
ก็จะไปช่วยองค์กรต่างๆนะคะ ที่เหมือนขอความร่วมมือเข้ามานะคะ
ค่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็สนับสนุนอยู่แล้วให้เด็กได้แสดงออกเงี้ยค่ะ เราก็จะไปช่วยงานกิจกรรมองค์กรต่าง
อืม ค่ะ แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน
ๆไม่เหมือนกันค่ะ อย่างวันนี้ค่ะ ก็มาสวัสดีปีใหม่ที่นี่ด้วย
ดีมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
มากเลยนะคะที่ให้เกียรติค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณดิษราพรศิรากูล ณ อยุธยาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะนะอ่ามากลับมารายการของเรา
ก็ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศคริสต์มาสอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะมีหนังรวมถึงปฏิทินท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ค่ะ
นะไปเริ่มต้นไปดูบรรยากาศการฉลองเทศกาลคริสต์มาสในหลายๆประเทศทั่วโลกกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกันนะคะที่
เดี๋ยวจะใช้เซิร์ฟสองนะคะ